สินเชื่อแก้หนี้นอกระบบ ให้กู้ 20,000 ปลอดเงินต้น 6 งวดแรก ใครสามารถสมัครได้บ้าง สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปนี้อ้อยก็มีสินเชื่อของธนาคาร ที่ปล่อยออกมาให้เพื่อนๆที่เป็นหนี้นอกระบบให้ได้กู้คนละ 20,000 บาท ปลอดเงินต้น 6 งวดแรก ใครที่สนใจลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะสินเชื่อตัวนี้สืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลที่ประกาศจะช่วยแก้หนี้นอกระบบให้กับประชาชน และเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 ธันวาถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ปัจจุบันเขาขยายให้ลงทะเบียนได้เพิ่มถึง 31 มีนา 2567 ลงทะเบียนตรงนี้อ้อยเคยทำคลิปไว้แล้ว จะสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง 1. ลงทะเบียนผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปไทย ID หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเดินทางไปที่สำนักเขตอำเภอที่เราอยู่ได้ให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้ก็ได้ เดี๋ยวอ้อยจะใส่ลิงก์วิดีโอสอนลงทะเบียนไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อของทางธนาคารออมสิน ชื่อว่าสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบ จุดเด่นจะให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ 20,000 และต้องเป็นเพื่อนๆที่ลงทะเบียนภายใต้โครงการธนาคารประชาชน ดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 1 ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกัน ชำระเฉพาะดอกเบี้ยนาน 6 งวด ก็คือ 6 งวดแรกเราไม่ต้องส่งเงินต้นเลยและให้ผ่อนได้นานสูงสุด 36 งวด ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา เพื่อนๆที่สนใจต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป 2. เป็นผู้มีรายได้ประจำหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้า แม่ค้า หาบเล่แผงลอย ผู้รับจ้างหรือผู้ให้บริการ 3. เป็นผู้ลงทะเบียนในโครงการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบของรัฐบาล 4. เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอนและสามารถติดต่อได้ 5. ต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน สินเชื่อตัวนี้ไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆ เอกสารในการยื่นกู้ใช้ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. หลักฐานการเป็นผู้ลงทะเบียนโครงการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบของรัฐบาล 3. หลักฐานแสดงมูลหนี้นอกระบบ ในส่วนตรงนี้อาจจะเป็นแชทหรือสัญญาการกู้นอกระบบก็ได้นะคะ 4. เอกสารแสดงรายได้ หรือถ้าเราประกอบอาชีพอะไร ก็เอาเหล่านั้นให้เขาดูค่ะว่าเราเนี่ยมีรายได้จริงๆ จำนวนกู้แต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่เขาจะให้สูงสุดรายละไม่เกิน 20,000 บาท โดยตรงนี้ไม่นับรวมกับวงเงินสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นของทางธนาคารคือถ้าใครมีสินเชื่อประเภทอื่นกับทางธนาคารออมสิน ก็ยังสามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ 1. ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือน โดยปลอดชำระเงินต้น 6 งวดแรก 6 งวดแรกธนาคารจะให้เพื่อนๆชำระแต่ดอกเบี้ย 2. ระยะเวลาผ่อนชำระ เขาให้ผ่อนได้นานสูงสุด 3 ปีหรือ 36 งวดนั่นเองอัตราดอกเบี้ยถูกนะคะ 1. อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่ไม่เกินร้อยละ 1 ต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยถ้าเพื่อนๆผิดนัดชำระ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญา บวกร้อยละ 0.25 ต่อเดือนของเงินต้นที่กำหนด ถ้าเพื่อนๆผิดนัดชำระเดือนหนึ่งดอกเบี้ยปกติเราจะเสียไม่เกิน 1% แต่ถ้าผิดนัดชำระก็จะบวกไปเพิ่ม 0.25% ต่อเดือนเป็น 1.25% ต่อเดือนค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางการคำนวณวงเงินที่จะต้องผ่อนชำระให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ ภาพตารางที่ขึ้นดังต่อไปนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ปลอดชำระเงินต้น 6 เดือน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆได้วงเงินกู้ 10,000 15,000 บาท และ 20,000 บาท จะต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่ ในกรณีกู้ได้เดือนละ 10,000 บาท 6 งวดแรกจ่ายแค่ดอกเบี้ย เพียงเดือนละ 100 บาทเท่านั้น งวดที่ 7 ถึงงวดที่ 36 เพื่อนๆจะจ่ายเพียงงวดละ 434 บาท ถ้าเรากู้ได้ 15,000 บาท จะจ่ายดอกเบี้ย 6 งวดแรกเพียงเดือนละ 150 บาท งวดที่ 7 ถึง 36 จ่ายเดือนละ 650 บาท ถ้ากู้ได้ 20,000 จะจ่ายดอกเบี้ย 6 เดือนแรกเดือนละ 200 บาท และงวดที่ 7 ถึงงวดที่ 36 จะจ่ายเพียง 867 บาท ตารางตรงนี้นะคะ เป็นตารางการคำนวณเงินงวดคร่าวๆเท่านั้น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะคะสำหรับใครที่สงสัยสามารถโทรสอบถาม 1115 หรือจะไปถามที่สาขาธนาคารออมสินใกล้บ้านได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สงสัยสามารถโทรสอบถาม 1115